ทุกคนเรามีเจ้าชายแล้ววันนี้นี่เจ้าชายคนเดียวว้าว เจ้าชายสุดหล่อ
เย้ แล้วตอนนี้นะคะพวกเราเนี่ยก็แปลงโฉมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พี่วาวครับเป็นไงบ้างครับกำลังจะไปดูอีกที่หนึ่ง
ตื่นเต้นค่ะไม่เคยใส่ชุดแบบนี้มาก่อน
อ๋อใช่เหรอไม่เคยแต่งจริงเหรอ
โอ๊ย
น้องมาด้วยเหรอ
ไม่เคยมาที่แบบนี้มาก่อนแต่งแบบ
อ๋อ
น่ารักมาก
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง WiwaWawow TV วาวาค่ะ
พี่วาวค่ะ
พี่เจครับ
ตอนนี้นะคะ พวกเราสี่คนนะคะ ก็อยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง ทุกคนรู้กันไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไร
เป็นวันอะไรอ่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันเด็กแห่งชาติไหนมีใครรู้บ้างว่าคำขวัญวันเด็กอะคืออะไร
หนูรู้ค่ะหนูรู้ค่ะ
ไหนลองบอกสิ
รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม
โอ้ แล้วเนื่องด้วยนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติเนาะพวกเราสี่คนนะคะก็เลยจะมาแจกของขวัญให้เด็กๆกัน ของที่เราจะเอาไปแจกนะคะ ก็จะมีเครื่องเขียนเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนอย่างเช่น สมุด ดินสอ ยางลบ ปากกา สี แล้วก็อาจจะมีกล่องดินสอกระเป๋าไม้บรรทัด ปากกาไฮไลท์ลิควิดด้วยก็ได้ วันนี้นะคะพวกเราเนี่ยก็มาในธีมเจ้าหญิงเจ้าชาย แล้วพวกเราเนี่ยก็นำของนะคะมาแจกประมาณ 50 ชิ้น เพราะว่าต่อให้เรานะคะเรียนออนไลน์อยู่บ้าน แต่ว่าอุปกรณ์การเรียนเหล่านี้เนี่ยก็ยังคงจำเป็นอยู่เสมอ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ใกล้ที่โรงเรียนจะเปิดให้ไปเรียนตามปกติแล้วด้วย
นี่ทุกคนดูอันนี้เป็นเบลตอนเด็กกับเบลตอนโตทุกคน
ใช่แล้วส่วนพี่ว่านะคะก็แต่งเป็นซินเดอเรลล่า มูนูนึงค่ะ
ทุกคนเรามีเจ้าชายแล้ววันนี้นี่เจ้าชายคนเดียว
ว้าว เจ้าชายสุดหล่อ เย้แล้วตอนนี้นะคะพวกเราเนี่ยก็แปลงโฉมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
และนี่นะครับคือของขวัญที่เราแจกให้กับน้องๆในวันนี้ครับ
ทุกคนพร้อมกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยววารู้ป่าวว่าช่วงนี้ที่เซ็นทรัลอ่ะเขามีงาน Magic Forest ด้วยเดี๋ยวดูข้างหลังเรานี่เองเนี่ย
โอเคทุกคน งั้นก่อนที่พวกเราเนี่ยจะไปแจกของขวัญให้เด็กๆกัน เดี๋ยวพวกเราแวะไปชม ก็ร่วมสนุกกันในงานกันดีกว่า
ให้คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆหนู
วิธีการร่วมกิจกรรมนะคะก็คือให้ทุกคนเนี่ยใช้โทรศัพท์นะคะในการสแกน QR code ตามต้นไม้ต่างๆนะคะ เพื่อตามหาไข่ทองคำเนาะแต่ว่าระหว่างที่ตามหานะคะ ก็จะมีพ่อมดแม่มดแล้วก็มังกรนะคะ คอยมาก่อกวนเราอยู่ แต่ว่าเมื่อเราพบเจอไข่ทองคำแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปแลกเป็นของรางวัลได้เลย อุ้ยและเดี๋ยวไปเลยไปกันเอาต้นไหนต้นไหนเลย โอ้ไม่มีอ่ะ เอาต้นไหนต้นไหนต้นนู้นเลยต้นนู้น ไม่ใช่เอา ต้นกลางต้นกลางเร็ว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 
เฮ้ยตกใจมังกรตกใจมังกร
ตอนนี้เราก็เจอไข่ทองคำแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกัน
เย้ เราได้ของรางวัลแล้ว น้องๆครับระหว่างนี้เรากำลังไปไหนกันครับผม
กำลังไปดูอีกจุดครับ
ออกไปดูเวทีนะครับผมพี่เบาครับเป็นไงบ้างครับกำลังจะไปดูอีกที่หนึ่ง
ฮะ ตื่นเต้นค่ะไม่เคยใส่ชุดแบบนี้มาก่อน
อ๋อใช่เหรอไม่เคยแต่งจริงเหรอ
โอ๊ย
น้องมาด้วยเหรอ
แต่ว่าไม่เคยมาที่แบบนี้มาก่อนแต่งแบบ
อ๋อ
นี่ทุกคนตอนนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปเนี่ยเด็กๆเต็มเล่ยเนาะเดี๋ยว
ใช ให้เด็กๆมาทำกิจกรรมกันเยอะมาก
ใช่งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปแจกของขวัญให้เด็กๆกันดีกว่าไปเลยไปเลย สุขสันต์วันเด็กค่ะ นี่ให้น้องให้น้อง สีฟ้าผู้ชายนี่ให้น้องให้น้องสองคนสองคน
สุขสันต์วันเด็กนะ
เดี๋ยว
อันนี้ขอบคุณครับก่อนลูก
ให้น้อง
สวยนะคะ
สุขสันต์วันเด็กนะคะ
ทั้งจมูกและปากตลอด ทั้งปากและจมูกเด็ก
ตอนนี้นะเราก็แจกแบบน้องๆไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปแจกน้องๆตรงนู้นกันต่อดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวถ้าเพลงเสร็จแล้วไปเจอ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรา ก็จะไปเดินแจกของขวัญเนี่ยทั่ว
ใช่ระหว่างทาง
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองเลยโอเคไปเร็วๆไปแจกน้องๆกัน ให้ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะพี่
ได้
ให้น้อง
ตอนนี้นะครับก็เหลือแค่4กล่องสุดท้ายเอง
วันนี้แบบโอเคมากเลยแบบเด็กๆความร่วมมือดีมาก
จริงเด็กแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะแบบน่ารักมากๆเลย
และหนูก็ได้เพื่อนเยอะอีกต่างหาก
อ้าวว่าไปได้เพื่อนตอนไหนอ่ะเราจะแจกของอยู่
นั่นดิ
เอ้าก็ตอนที่หนูแจกของให้อ่ะก็เรียกสนุกก็ไม่ไง
อ๋อโอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยววันนี้พวกเรา4คนนะคะก็ขอตัวไปแจกของขวัญให้ครบทุกชิ้นก่อนเนาะถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะอยากให้เราทำอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สุขสันต์วันเด็กนะคะทุกคนสุขสันต์วันเด็กค่ะขอให้วันเด็กปีนี้ทุกคนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ทุกคนนะ
ใช่บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วไปแจกของขวัญกัน
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ